สวัสดีครับ มาดูกันนะครับว่าลูกไก่เราเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ เราไม่ได้ขังเขาไว้นะครับ เราเลี้ยงปล่อยนะครับ นี่นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ลูกไก่7ตัวนะครับ ตอนนี้ร่างกายได้ขยายส่วนขึ้นมามากนะครับ จะแยกความแตกต่าง เหมือนครั้งที่แล้วไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือลูกไก่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้นะครับ ดูเหมือนจะมีตัวเมียอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ ไก่จากไข่ฟองที่3นะครับ แล้วตัวเล็กอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะเป็น ตัวผู้อีกเหมือนกันนะครับ แต่ยัง ตัวเล็กอยู่นะครับ อาจจะได้อิทธิพลในเรื่องรูปร่างของแม่มานะครับ ที่เป็นที่นี้เป็นเพราะว่าผมเอาไข่เข้าตู้เย็นนะครับ จริงๆผมก็เอาไข่เข้าตู้เย็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติของผมนะครับ จะมีตัวเมียเพียงตัวเดียวนะครับสำหรับท่านที่ใช้ไก่ตัวผู้นะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ดีทีเดียวเลยนะครับ เรามาพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าการเอาไข่เข้าตู้เย็นจะทำให้ลูกไก่เป็นตัวผู้นะครับ ผมก็ทำให้ดู2คลิปแล้วนะครับ ก็คือคลิปพ่อไก่จะถ่ายทอดอะไร จะเห็นได้ว่าจะมีตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับ แล้วในชุดของลูกไก่ป่าผสมไก่บ้านนะครับก็จะมีตัวผู้เยอะอีกเหมือนกันนะครับ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อจะนำเทคนิคการเอาไข่เข้าตู้เย็นไปใช้กันนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับทุกคนนะครับ ในชุดต่อไปนะครับ ผมก็ว่าจะลองฟักไข่ให้เป็นตัวเมียดูนะครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งปกติผมก็ไม่ได้ทำนะครับ